โอ้โต้ไผโทรมา
เออไปงอแงหน้าสอนอ
อันยอง
Welcome
เวลคัมว่าจะได
โอ้พอดีว่าแวะเข้ามาน่ะ
อือ
ตอนนี้อย่างง่วงเลย
โอ้ยมาเยียะก๋านเยียะงานได้แล้ว
โอ้ทำไปแล้ว
ถามแต้เวยแต้เวยว่า
ใช่ เดินไปเก็บรถเรียกว่างานไหม
บ่ต้องมาแบบว่าขุดแร่
ไม่เอาเดี๋ยวรวยนะ
โอ
ฉันรวยอยู่แล้วนะ
้ยรวย โอ้ยรวยข้ามคืน
ว่าไงน้องสาวไปไหนน่ะ
โอ้ย
ฮะ
อั่น
หันมามองหน้าพี่ก่อน จะเซลฟี่กันเหรอ
<chuckles> อ้าว
ไอ้เลยก็มาดิครับ
อั่นอู้แต่ไขนั่น
แวะมาทัก แวะมาทักทายเฉยๆเนี่ย
โอ้ยทะโม
ไม่รู้ว่าเพลงเข้าหรือยังนะ
ยังต้องเฮียตือโทรหายัง
จะโทรหาตอนไหนนะไม่ได้เล่ามาเลยนะ
โอ้ยตามคิวตามคิวน่ะ
เออ
แม่นแล้ว
เซ็งเลยอะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเดือนหน้า
เดี๋ยวจะปล่อย AV แล้วนะ
เฮ้ยเยี่ยมยอด
น่าจะวันพรุ่งนี้นะ
ว้าว
เป็นแบบภาพนิ่งอะ
อ้าวนึกว่าภาพเคลื่อนไหวอะ
เคลื่อนไหวแต่ตัวหนังสือนะ
อ้าวทำโมนึกว่าแบบว่าเคลื่อนไหวสักเล็กน้อย
ทำไม่ได้มันไม่มีเงินน่ะนะ
เอ้ยทำเองเลยแบบว่าแบบ8บิตเคลื่อนไหวแงบๆๆๆไปกะ
แงบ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 มันเป็นแงบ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 โอ๊ย
เออ อืม
แงบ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 มันเป็นแงบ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  เดี๋ยวตามงบ เดี๋ยวรอโควิดหายก่อน
โอ้ยเยี่ยมๆๆๆ
เผื่อจะมีเงินกับเขาบ้าง
โอ้ยเยี่ยมเลย
เหลืออีก 458 เพลง
โอ้ธัมโม
เพลงธัมโมไหม
เฮ้ยธัมโมธัมโมสังโฆ
ธัมโมธัมโมธัมโมสังโฆต้องนะโมนะโมสังโฆต้องนะโมนะโมสังโฆ
โอ้ โอ้เหนียวหนึบเหนียวโมเหนียวโมเหนียวหนึบ อืมเยี่ยม
โอเคไปแล้ว
โอเค
ไม่อยากขอบตาดำ
เอ้ยตามทุกวันทุกคืนอยู่แล้ว
เหมือนใครแถวนั้นน่ะ
โอ้ยดำจนหมีแพนด้า
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก
อืม อืม
ผมนี่ชักอยากจะเห็น
เบบีแพนด้า
อยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆอยากจะเห็นหมีแพนด้า
เยี่ยมไปเลย
อร่อยเลิศ
อร่อยนี่
อร่อยเลิศเลยกินได้ก็กิน
อืม กินไม่ได้ก็ต้องกินน่ะ
กินไม่ได้ก็ต้องกินนะ เพราะมันแพงนะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ผัก3 โลหมูขีดหนึ่งนะ
โอ้ยซาลาเปา5 บาท
อ่ะต้องช่วยกันนะ
โอเคเดี๋ยว
ประเทศเราจะไปต่อนะ
เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยว
แต่ต้องพูดเยอะนะน้ำมันแพงเหรอ
อืม
น้ำมันรถมันแพงใช้น้ำมันหมูสิปะโถเอ้ย
อืมโอ้ยตอนนี้เพลงทับกันมากเลย
อ๋อโอเคเจอกัน
ปากันนะ
บ๊ายบาย
Good night
Good night จุ๊บมั่ว
<chuckles> โอ้ยเพลงคึกคื้น